สวัสดีครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาพบท่านอีกครั้งหนึ่ง ข้อคิดดีๆสำหรับยุคโควิด -19 นี้อาจารย์ขออนุญาตแชร์สั้นๆ ดังต่อไปนี้นะครับ ชีวิตเราเนี่ยนะมันมีช่วงของมัน มันมีวิกฤตของมัน คือเราต้องผ่านพ้นไปแต่ละช่วงให้ได้ทีนี้อยากจะขอสรุปเป็นช่วงๆตามอายุขัยของคนดังต่อไปนี้นะครับ ช่วง 20 ปีแรกเนี่ยนะครับให้เรียนรู้เยอะๆ 20-30 ปีเนี่ยให้ล้มเหลวเยอะๆ มันก็จะกลายเป็นบทเรียนให้กับเรา ผมก็ล้มเหลวมากตอนเด็กๆช่วง 30-40 ปีเนี่ยให้หา role model ให้เจอ โดยเฉพาะยิ่งให้ไปทำงานกับคนเก่งๆ และเป็นคนมีคุณธรรมด้วย ไปเป็นลูกศิษย์เขาทำงานกับเขาหาตรงนี้ให้เจอนะครับ พยายามอย่าไปคิดเรื่องเงินเรื่องทอง อย่าไปคิดว่าองค์กรนั้นจะต้องใหญ่และรายได้ดีไม่จำเป็น ขอให้ไปหาคนเก่งๆวอร์เรน บัฟเฟตเล่นหุ้นตอนแรกๆก็เจ๊งจนกระทั่งไปเจองานเขียนของ professor ท่านหนึ่งของมหาวิทยาลัยชิคาโก professor ท่านนี้สอนที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียด้วย ทั้งๆที่บัฟเฟตจบ MBA แล้วด้วยซ้ำไปตอนนั้นก็เล่นหุ้นยังเจ๊งก็ไปเรียนกับ professor คนนี้เลยเบนจามินเกรแฮม บัฟเฟตตอนนั้นก็อายุประมาณ 30 แล้ว ไปเป็นลูกศิษย์เบนจามินเกรแฮมที่มหาวิทยาลัยชิคาโกได้เคล็ดลับวิชาในการวิเคราะห์หุ้นท่านเป็น professor ด้านเศรษฐศาสตร์ท่านเขียนตำราเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์หุ้นอะไรพวกนี้หลังจากนั้นบัฟเฟตจับทางได้เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิด professor เบนจามินเกรแฮมตั้งธุรกิจขึ้นมาก็ให้บัฟเฟตได้เป็นหุ้นส่วนด้วยหลังจากนั้นก็สร้างเนื้อสร้างตัวจนตั้งกลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกอันดับ 2 อันดับ 3 บริจาคเยอะมากทำบุญเยอะมาก ตอน29ผมเข้าไปในประกันภัยอันดับหนึ่งของเมืองไทย ก่อนหน้านั้นผมไปเรียนต่อที่ธรรมศาสตร์และเจอผู้บริหารท่านหนึ่งท่านอายุประมาณ 52 53 ท่านเก่งมาก ท่านอยู่ประกันชีวิต แล้วตอนหลังก็โดนซื้อตัวมาอยู่ประกันภัยอันดับหนึ่งของเมืองไทย เป็นเพื่อนผมที่ธรรมศาสตร์ แต่อายุห่างกัน ผม 27 28 ท่าน 52 ผมได้เข้าไปในองค์กรอันดับหนึ่งของเมืองไทยตอน 29 เพราะท่าน และหลังจากนั้นท่านก็สอนผมตลอดเวลา 6 ปีที่อยู่ที่นั่น พอท่านลาออกปุ๊บ หลังจากนี้อีก1 เดือนผมก็ออกแล้ว ตรงตามเงื่อนไขนี้เดียวเลย เราได้ role model หลายอย่างท่านสอน เพราะคนเวลาอายุเยอะๆเนี่ยเขาอยากจะถ่ายทอดเขาอยากจะสร้างคน พอ 40 หาช่องทางทำอะไรของตัวเองให้เจอ และช่องทางนั้นเราชอบเรารักและเราเชี่ยวชาญที่สุด หาอะไรที่เชี่ยวชาญที่สุดทำมันอย่างเดียวตรงนั้น อย่าสเปะสปะอย่าไปเริ่มต้นใหม่ ผมเริ่มต้นสอนหนังสือตอนอายุ26 แต่พอทำ 100% เนี่ยตอนอายุประมาณ 36 เริ่ม 100% แล้ว แต่ก็รวนล้มเหลว พออายุ 40 นิ่งเลย อายุ 50 ตกตะกอนเลยครับนี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าแตกฉานเลย มันใช้เวลาเป็น 10 ปีฮะเพราะฉะนั้น 50 ถ้าท่านยังจับทางไม่ได้ ท่านยังไม่เชี่ยวชาญก็ต้องเหนื่อยอีกรอบนึงแล้วแต่นี้มันจะมีวิกฤตตอนอายุเยอะแล้ว อาจจะโดนเลิกจ้าง อาจจะสุขภาพไม่ดี อาจจะมีปัญหาครอบครัว เป็นกำลังใจนะครับ น้องๆอายุยังไม่มากนะก็เดินตามเส้นนี้ ท่านที่อายุมากก็ไม่เป็นไรกลับมาใหม่ได้ วิกฤตมันจะมาบ่อยไม่ต้องห่วงตรงนี้ แม้ไม่มีสิ่งแวดล้อมภายนอกอย่างเช่นโควิด อย่างเช่นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ชีวิตมันก็จะมีวิกฤตของมันโดยธรรมชาติของมัน เพราะถ้าท่านเชี่ยวชาญนั้นจะไม่มีวิกฤตตรงนี้ 50 แต่นี้ท่านสร้างคนละท่านต้องสร้างคนสร้างคนรุ่นใหม่ถ่ายทอดเคล็ดวิชา นี่คือหลักของนักปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่พอ 60 ไปแล้วตอนนี้ท่านก็ทำงานอุทิศตนเพื่อเหลือสังคม พักผ่อนดูลูกหลานไปอะไรไป และพยายามดำรงรักษาคุณค่า และเป็นประโยชน์ให้รู้ว่าท่านเกิดมาในโลกนี้เพื่ออะไรวันสำคัญในโลกนี้มี2วันคือวันที่ท่านเกิดกับวันที่ท่านค้นพบตัวเองว่าท่านมีคุณค่าอยู่บนโลกนี้อย่างไรยิ่งสูงสักอัครฐานสักปานใดถึงวิไลเลิศฟ้าสง่าสีถึงเก่งกาจฉลาดกล้าปัญญาดีถ้าไม่มีคุณธรรมก็ต่ำตนผู้มีคุณธรรมเป็นผู้มีปัญญาผู้มีปัญญาเป็นคนดีผู้เป็นคนดีเป็นผู้มีความสุขขอให้ท่านมีความสุขความเจริญครับสวัสดีครับ